ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ครับ ชัดเจนครับจาก ประชาธิปัตย์หนึ่งร้อยสามสิบสองและเพื่อไทยคุณยิ่งลักษณ์สองร้อยเก้าสิบเก้าที่นั่งนี่คือตัวเลขสสที่ห่างกันเกือบเกือบเรียกได้ว่าครึ่งต่อครึ่งก็ว่าได้กว่าเท่าตัวนะครับตัวเลขของพรรคเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ที่ออกมาตอนนี้เป็นตัวเลขของสสทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อดูแยกกันไปว่าถ้าเป็นแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อจะเป็นยังไงบ้างแบบแบ่งเขตของประชาธิปัตย์นั้นได้ไปทั้งสิ้น เก้าสิบสองที่นั่งครับส่วนแบบแบ่งเขตของเพื่อไทยสองร้อยสามสิบสี่ที่นั่งด้วยกันขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราจะมาดูแบบบัญชีรายแบบบัญชีรายชื่อกันบ้างเราก็จะพบนะครับว่าตัวเลขสสของเพื่อไทยนั้นอยู่ที่หกสิบห้าที่นั่ง และประชาธิปัตย์นั้นได้ไปทั้งหมดสี่สิบที่นั่งด้วยกัน ค่อนข้างขาดถ้าผลของ exit poll ที่ออกมาเป็นไปตามนี้แต่ว่าอาจารย์นพดลเคยบอกไว้แล้วนะครับว่าผลโพลนี้มีความแม่นยำถึงมีความคลาดเคลื่อนเพียง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ และนี่ครับคือตัวเลขสสของบรรดาพรรคการเมืองอื่นๆที่เหลืออยู่ที่สามารถวัดได้ว่าได้สสเท่าไหร่จากการทำ exit poll ดูพรรคการเมืองจากทางด้านของภูมิใจไทยกันก่อนนะครับภูมิใจไทยยี่สิบแปดที่นั่ง ชาติพัฒนาสิบสี่ที่นั่ง ชาติไทยพัฒนาสิบสองที่นั่งพลังชนหกที่นั่ง รักประเทศไทยสี่ที่นั่ง มาตุภูมิสามที่นั่ง นี่คือตัวเลขที่ออกมานะครับก็ย้ำว่านี่เป็น exit poll ที่ออกมาแล้วก็อยากบอกคุณผู้ชมว่านี่เป็น exit poll ที่ออกมาณเวลา สิบห้านาฬิกาซึ่งจะมีความคลาดเคลื่อนเพียงแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้านี่มีความแม่นยำจริงนั่นหมายความว่าผลที่ออกมาค่อนข้างจะห่างกันพอสมควรระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยและเราคงต้องไปจับตาดูกันต่อนะครับว่าถ้าตัวเลขเป็นแบบนี้จริงๆลงลึกไปในรายละเอียดกันหน่อยครับว่าถ้าเราดูที่กรุงเทพมหานครตัวเลขสสจะเป็นอย่างไรบ้างกรุงเทพมหานครตัวเลขที่ออกมาปรากฏว่าของพรรคเพื่อไทยได้ไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ที่นั่งจาก สามสิบสาม นะครับ ประชาธิปัตย์ได้ไป เก้า ที่นั่งที่เหลือไม่มีเลยนะครับได้ไปเพียงไม่ไม่มีใครได้เลยนะครับมีเพียงแค่เพียงแค่เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์สองพรรคเท่านั้นที่แย่งที่นั่งกันในกรุงเทพมหานคร เพื่อไทยได้ค่อนข้างห่างพอสมควรได้ไปถึง ยี่สิบสี่ ที่นั่งประชาธิปัตย์ได้เพียงแค่ เก้า ที่นั่งถือว่าสูญเสียที่นั่งในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งว่ากันว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการเลือกตั้งครั้งนี้นี่คือผลของ Exit Poll ครับไปดูที่ภาคเหนือครับบ้างภาคเหนือก็ตัวเลขสสที่ออกมาก็ชัดเจนนะครับเพื่อไทยภาพคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นได้ไป ห้าสิบสี่ ที่นั่งประชาธิปัตย์ได้ สิบ ที่นั่งนะครับ ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินได้มา สิบ ที่นั่งภูมิใจไทยได้หนึ่ง หนึ่งที่นั่ง ชาติพัฒนาได้สี่ที่นั่งนะครับแล้วก็ภูมิใจไทยได้หนึ่งที่นั่งนี่คือภาพรวมๆภาคอื่นไม่ได้เลยนะครับภาคอื่นไม่ได้เลยในในพื้นที่ภาคเหนือนี่คือตัวเลขของ exit poll ที่ออกมาจากภาคเหนือเราไปดูที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผล exit poll เป็นยังไงครับภาคอีสานปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยได้ไปถึงหนึ่งร้อยที่นั่งเต็มๆครับขณะที่ภูมิใจไทยได้ไปสิบสี่ที่นั่งถัดมาชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินได้ไปเจ็ดที่นั่งและประชาธิปัตย์ได้ไปห้าที่นั่งส่วนพรรคอื่นๆไม่ได้ที่นั่งสสในพื้นที่ภาคอีสานเลยนะครับ Exit Poll ต่อไปภาคต่อไปเราเจาะเป็นรายภาคมาดูที่พื้นที่ภาคกลางกันบ้างนะครับพื้นที่ภาคกลางปรากฏว่าก็ยังคงเป็นพรรคเพื่อไทยที่ยังสามารถกวาดที่นั่งสสในภาคนี้ไปได้ถึงห้าสิบสี่คนด้วยกันครับประชาธิปัตย์นั้นได้สสในภาคนี้ไปสิบเก้าคน ชาติไทยพัฒนาได้เก้าคนภูมิใจไทยได้เจ็ดคน พลังชนได้ห้าคนและพรรคและพรรคอื่นๆก็ไม่ได้เลยนะครับนี่คือตัวเลขสสที่ออกมาของทางภาคกลางถัดจากภาคกลางไปดูพื้นที่ภาคใต้กันบ้างครับเป็นพื้นที่ภาคเดียวที่ประชาธิปัตย์ได้สสมากกว่าเพื่อไทยเพราะว่าตัวเลขที่ออกมาของประชาธิปัตย์นั้นได้ไปถึงสี่สิบเก้าที่นั่งด้วยกันครับมาตุภูมิได้สองที่นั่ง เพื่อไทยได้สองที่นั่ง ภูมิใจแล้วก็มีเพียงแค่สามพรรคนี้เท่านั้นนะครับที่ได้สสในพื้นที่ภาคใต้ ย้ำนะครับว่านี่เป็น exit poll ที่ออกมาณเวลา สิบห้านาฬิกาจากการร่วมมือกันระหว่าง เอ แบค กับทางสำนักข่าวไทยและอสมทความแม่นยำสูงมากค่าความคลาดเคลื่อนมีเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นตัวเลขที่ออกมาต้องบอกว่าค่อนข้างจะห่างเยอะพอสมควรและถ้าเป็นแบบนี้จริงก็หมายความว่าโพลที่เคยออกมาก่อนหน้านี้มีความแม่นยำพอสมควรที่บอกว่าเพื่อไทยนั้นชนะประชาธิปัตย์นะครับ จากนี้เราจะ เราจะย้อนกลับไปที่ห้องส่งกันอีกครั้งหนึ่ง